เรื่องของเราเนี่ยก็เกี่ยวกับการโทรศัพท์เหมือนกัน
อ่าแน่นอนเพราะมันเป็นธีมพี่
แต่ <laughs> เออว่ะทีมวีที่แล้วก็พูดแบบนี้ว่ะ
<chuckles>
ทำไมวะเออวันนี้ส่งแต่ตัวเองโอเค
เออเออ
ก็เป็นเรื่องราวที่เราคิดว่ามันก็มีความลึกลับแล้วก็เป็นปริศนาอยู่ประมาณหนึ่งครับเรื่องนี้เกิดขึ้นในประเทศอเมริกาในปี
ครับ
สองพันแปด
อืม
ไม่นานมาก
ครับผม
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณชาลส์เพก
อือฮึ
คุณชาลส์เนี่ยเขาเกิดแล้วก็เติบโตมาขึ้นมาในเมืองชื่อว่าทอร์แรนซ์ใน แอล เอ ครับ
ครับ
เขาเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆอยู่ที่ผ่านมาก็ทำงานหนัก เข้าใจว่าทำงานเป็นอาชีพแบบพนักงานตามสนามบินมาตลอดอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า ครับ
ซึ่งตั้งแต่เริ่มงานมาเนี่ยตอนนี้ประมาณสักในเวลานี้คือประมาณสี่สิบอายุสี่สิบแล้ว
อือฮึก็สักพักหนึ่งแล้วเนาะทำงานมาสักพัก
เนาะ เขาย้ายงานมา สามสี่ ครั้งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาลงเอยที่งานตำแหน่ง Customer Service ในให้กับสายการบิน Delta Airlines
อืม
โดยเขาเนี่ยต้องทำงานให้กับ Delta ที่สนามบิน Salt Lake City ในรัฐยูทาห์
ครับ
ครับ คือแต่ละวันเนี่ยยศคุณคุณชาลส์ต้องรับผิดชอบในการดูแลกระเป๋าให้ผู้โดยสารในการแบบเขาเรียกว่าอะไรขนส่ง cargo
อืมอืมอืม
ไปจาก terminal ไปที่ไปที่เครื่องบินอะไรต่างๆพวกนี้เนาะ รวมถึงดูแลเรื่องความสะอาดเครื่องบินด้วย
ครับ
ประมาณนั้นครับ เพื่อนๆที่ทำงาน ร่วมกันกับชาลส์บอกบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณชาลส์เป็นคนที่ทำงานหนักมากๆที่สุดคนหนึ่งในทีม
อ่าฮะก็คือ hard working man ไปเลย
ตั้งใจทำงานมาก
อืม
มี โอ ที ก็ทำอะไรเงี้ยครับขณะเดียวกันน่ะเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆอย่างที่เราบอกไปตอนแรกไว้เพราะว่า
ครับ อือฮึ
เราเข้าใจว่าการเป็นพนักงานของสายการบินสายการบินเนี่ย มันจะได้รับสิทธิพิเศษแล้วก็สวัสดิการหลายอย่าง
อ๋อ
หนึ่งในนั้นคือเรื่องตั๋วเครื่องบิน
คือทำเพื่อลูก
ใช่คือสมมุติได้ตั๋วเครื่องบินมาเขาสามารถบินไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยเขาว่ามักจะพาลูกเมียเนี่ยไปเที่ยวตามที่เที่ยวต่างๆไปฮาวายไปทะเลอะไรแบบเนี้ยเนาะ
อ่าอ่า ครับ
อย่างไรก็ดียศคุณคนชาวก็ทำงานอยู่ที่ นี้ได้ไม่นานครับเขาก็ว่าหย่ากับภรรยาไป แล้วก็ไม่มีแฟนใหม่
อืม
ประมาณนี้เนาะ ซึ่งในการคบหาใหม่กับ ผู้หญิงคนใหม่เนี่ยก็มีอุปสรรคนิดหน่อยคือว่าตัวเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่ Salt Lake City ในยูทาห์แต่แฟนใหม่เนี่ยอยู่ แอล เอ
อือฮึ
ซึ่งมันห่างกันประมาณสองชั่วโมงได้ถ้านั่งเครื่องบินไป
ครับ
ก็ห่างกันแหละเนาะในอเมริกามันห่างกันขนาดนั้นเลย ซึ่งระยะห่างแบบนี้ครับอย่างที่เราบอกไปว่ามันต้องนั่งเครื่องบินไปหากันถึงจะเจอกัน
อืม
ในทุกสัปดาห์เนี่ยคุณชาลส์ก็จะนั่งเครื่องบินไปหาแฟน แล้วก็กลับมาในวันจันทร์อะไรเงี้ยเป็นประจำอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเขาสูเขาเหนื่อยอ่ะ
อืม
คือทำไมเราไม่อยู่ในเมืองเดียวกันไปเลยนะ
อืม
คือถึงแม้ว่าเขาจะได้ตั๋วฟรีก็จริงแต่ว่าเดินทางอย่างเนี้ย
มันก็ไม่ได้น่าจะสะดวกสบายเนาะ
ใช่คือแบบมันคงสู้กันอยู่ด้วยกันไม่ได้ ขนาดนั้นน่ะเนาะ
ครับ
เขาก็เลยคุยกับแฟนว่าเดี๋ยวลองหาลู่ทางว่าเดี๋ยวลองจะไปทำงานในสนามบิน แอล เอ ดูไหม คืออย่างน้อยอยู่ใน แอล เอ เหมือนกันเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยมันก็สบายใจมากขึ้นเนาะ
ครับผม
แล้วอย่างหนึ่งครับคุณชาลส์กับแฟนก็มีแผนว่าจะแต่งงานกัน
อืม
คือตอนเนี้ยเขามีสถานะเป็นคู่หมั้นกันแล้ว
อือฮึ
เหลือแค่แต่งงานซึ่งการแต่งงานเนี่ยมันจำเป็นต้องมีบ้านด้วยกันต้องมีคิดถึงเรื่องการมีลูกด้วยกันเพราะฉะนั้นย้ายไป แอล เอ ดีสุดครับ
อืม
คุณชาลส์ก็พยายามหางานใหม่อยู่เรื่อยๆยศจนถึงวันที่เขาได้รับตอบรับจาก สายการบินแห่งหนึ่งว่าเฮ้ยเราจะรับคุณมาสัมภาษณ์นะ
อืม
คุณมาหาเราหน่อยได้ไหมนะครับซึ่งเขานัดหมายกันวันที่สิบสองกันยายนครับ ชาลส์อยู่ที่บ้านของแฟนนี่แหละคือเดินทางมา แอล เอ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะเขารู้สึกว่า ไอการสัมภาษณ์ครั้งนี้มันเป็นเหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในการทำงานอย่างแรกอย่างที่สองคือเออมันคือการเริ่มต้นชีวิตคู่แบบจริงจังอ่ะ
อืม อือฮึ
เดี๋ยวจะได้แต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หลังจากนั้นนะครับในเช้าวันนั้นชาลส์ออกจากบ้านอยู่ก็นั่งรถไฟไปยังสนามบินแวนนูยส์ใน แอล เอ ครับ ซึ่งซึ่งเขานัดกับเจ้าหน้าที่ว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์กันที่นี่แหละที่สนามบินนี่แหละ เช้าวันนั้นชาลส์ก็ขึ้นรถไฟแล้วก็ไปอยู่ในรถไฟในโบกี้แรกสุดครับเดินทางจากเมืองไปสนามบินเนาะ เขาก็เดินทางไปสักพักแล้วมันเหลืออีกแค่สถานีเดียวถึงปลายทางแล้วอ่ะ แต่มันก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นมาเว้ยเพราะว่า รถไฟที่ชาลส์นั่งมาได้ไปชนกับรถไฟบรรทุกสินค้าแบบประจันหน้ากันเลย
อา
คือหน้าต่อหน้าชนกันอะไรเงี้ย
อะฮะ
สาเหตุคือว่าวิศวกรหรือว่าคนดูแลรถไฟบนรถไฟของชาลส์อะ ไปเล่นมือถือ
อ้าว
แล้วไม่ได้ดูสัญญาณไฟแดง
อา
หรือว่าไม่ได้ดูสัญญาณเตือนมาก่อนทำให้สุดท้ายแล้วอ่ะรถรถไฟสองคันนี้มันประสานงานกันครับประสานงานกัน
ประสานงากัน อืม
ตามข้อมูลในยศคือวิศวกรที่อยู่บนรถไฟคันนี้ ใช้เวลาตอบมือถือ ไม่รู้หาใครนะ ใช้เวลาในตอนนี้คือประมาณ สี่โมงยี่สิบสองนาที แล้วหลังจากนั้นอีกยี่สิบสองวินาทีรถไฟชนกันเว้ย
อื้อฮือ
ซึ่งมันเกี่ยวข้องกันแน่ๆคือมันเบรกไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
แน่นอนว่าแฟนของชาวที่รับรู้เรื่องนี้ก็ตกใจมากเนาะเธอก็แบบรีบโทรหาเขาแบบแต่โทรไม่ติดอ่ะเหมือนกับว่าสัญญาณมันมันไม่ดีแล้วอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยติดต่อชาวไม่ได้ทำให้เธอกังวลใจมากขึ้นกว่าเดิมหลายๆรอบมากครับ คือ แฟนน่ะก็รู้สึกมั่นใจว่าชาลส์น่าจะอยู่ในรถไฟคันนี้แน่ๆแหละคือถ้าไม่อยู่เนี่ยมันคงโทรหากันได้แล้วแหละ
อืม
เนาะ แล้วตอนนี้เธอก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ชาลส์เป็นยังไงบ้างบาดเจ็บอยู่หรือเปล่ารอดชีวิตไหมหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วเธอไม่สามารถมั่นใจอะไรได้เลยอะไรครับ
ครับ
ไอการพุ่งชนกันครั้งนั้นของรถไฟสองขบวนในยศมันทำให้เกิดความเสียหายหนักมากทำให้เมืองต้องแบบปิดรถไฟไปชั่วคราวไปเลยเนาะ
อืม
เหตุการณ์นี้ทำให้วิศวกรรถไฟอ่ะที่อยู่ข้างหน้าสุดอ่ะเสียชีวิตทันทีเลยเว้ย
ครับ
ส่วนผู้โดยสารคนอื่นณตอนนั้นก็ยังไม่มีรายงานเข้ามาเท่าไหร่ว่าแบบมีกี่คนอะไรขนาดนั้นเนาะ พอเจ้าหน้าที่พนักงานดับเพลิงแล้วก็แล้วก็กู้ภัยเนี่ยเขาก็ไปถึงหน้างานเขาก็พบว่า เฮ้ยน่าจะมีผู้โดยสารที่ติดอยู่ใต้ซากรถไฟเนี่ย
อืม
หลายคนแน่ๆ ซึ่งเท่าที่เราเล่ามาเนี่ยก็มันทำให้สันนิษฐานได้ว่าคุณชาลส์เองก็น่าจะติดอยู่ในซากรถไฟเหมือนคนอื่นด้วยเหมือนกันนะครับ
เป็น หนึ่ง ในคนที่ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหน หายไปไหน
ใช่ซึ่งใน เขาเรียกว่าในวิธีการทำงานของพนักงานกู้ภัยแล้วเขาจะสันนิษฐานเป็นคนรอดชีวิตก่อนเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องช่วยให้เต็มที่ว่าให้เอาคนเหล่านี้ออกมาให้ได้เลยครับ ถึงแม้ว่าสภาพการชนมันจะดูรุนแรงเนาะแต่ว่าทุกคนก็เชื่อมั่นว่าทุกคนยังรอดชีวิตอยู่เลยครับ
อืม
ตามรายงานข่าวในเวลาต่อมาเขาก็ระบุว่าน่าจะมีคนที่อยู่ใต้ซากรถไฟขบวนนั้นน่ะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบคนด้วย
เยอะนะ
เยอะซึ่งชาวก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะซึ่งอาจจะมีบางคนที่รอดชีวิตออกมาได้เขาก็บอกว่าเฮ้ยเหตุการณ์มันน่ากลัวมากเขาเห็นเลยว่าแบบมันพุ่งเข้าหากันจริงๆอะไรเงี้ย เรื่องนี้ครับทั้งคนรักคู่หมั้นของชาวรวมถึงครอบครัวของชาวที่อยู่อีกเมืองหนึ่งทั้งพ่อแม่ลูกๆเขาเนี่ย
อืม
ก็กังวลใจกับสถานการณ์มากๆเนาะพวกเขาต้องคอยทำได้แค่ลุ้นแค่หน้าหน้าทีวีอะว่า
อืม
ตอนนี้รายงานสดว่ายังไงบ้างมีการพบผู้รอดชีวิตคนไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ต้องรอการอัปเดตจากเจ้าหน้าที่เท่านั้นเองพวกพวกเขาไม่สามารถเดินทางไปที่นั่นได้คือแบบ เจ้าหน้าที่ก็ห้ามว่าไปคุณไปแล้วก็ไม่ได้อะไรอ่ะรออยู่ที่บ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เวลาผ่านไปจากสี่โมงเย็นถึงช่วงค่ำๆในระหว่างที่คนใกล้ชิดกับชาลส์กำลังติดตามสถานการณ์ผ่านทีวีใจจดจ่อมากๆอย่างเงี้ย ครอบครัวของชาลส์ก็ได้เจอกับเหตุการณ์หนึ่งเว้ย
ครับ
ซึ่งมันแปลกมากคือในระหว่างที่พวกเขารออยู่ที่บ้านน่ะ
เออ
มันมีเบอร์มือถือโทรเข้ามาทั้งตัวพ่อแม่และลูกชายชาลส์ด้วย
อือฮึ
ซึ่งมันคือเบอร์ของชาลส์เองอ่ะ
อา
แล้วนอกจากเนี้ยตัวคู่หมั้นที่อยู่อีกเมืองนึงอ่ะก็ได้รับเบอร์ของชาลส์โทรเข้ามาเหมือนกัน พวกเขารับรับโทรศัพท์สายนั้นน่ะแต่ว่าสายนั้นมันเงียบมากเลยอ่ะ
อืม
คือเป็นเบอร์ชาลส์จริงๆนะ รับปุ๊บเสียงมันเงียบแล้วก็จี้แล้วก็หายไปเลย
อืม
พวกเขาพูดอะไรไปปลายสายก็ไม่ตอบกลับมาครับเป็นอย่างนี้หลายครั้งมากพอวางสายปุ๊บใช่ไหมไม่กี่นาทีอะเบอร์เบอร์เดิมอะโทรกลับมาอีกรอบ
อา
โทรกลับไปคือ มันกลายเป็นฝากข้อความอะ
อืม
ซึ่งมันแปลกนะคือเบอร์ชาลส์โทรเข้ามารับไม่มีเสียงคนพูดแต่เบอร์ปลายสายโทรหาชาลส์อะ
อืม
เป็นฝากข้อความ
ฝากข้อความ
มันก็แปลกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ว่า
อืม
ในในแง่หนึ่งอะครับคนที่เป็นทางครอบครัวแล้วแฟนของชาลส์ก็รู้สึกว่าการที่ชาลส์โทรมาเนี่ย
มันยังมีความหวัง
ใช่มันมีความหวังมากๆว่าโอเคเขาอาจจะไม่สามารถพูดได้อาจจะบาดเจ็บสาหัสอยู่แต่ว่าการโทรมามันแปลว่าเขายังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นต้องช่วยเต็มที่ว่าทำไงให้ให้ออกมาให้ได้เลยครับ อย่างที่เราบอกไปว่าพอโทรกลับไปแล้วไม่มีใครให้แบบรับแล้วก็เป็นฝากข้อความไปอ่ะ เชื่อไหมว่าตลอดทั้งคืนนั้นนายศเบอร์ของชาลส์โทรมาหาทางครอบครัวพ่อแม่ลูกแล้วก็แฟน
อืม
สามสิบห้าครั้ง
ฮะ
ภายในสิบสองชั่วโมง
เออ
สามสิบห้าครั้งคือเยอะมากแล้วทุกครั้งเป็นเหมือนเดิมที่เราบอกไปเลยคือว่าโทรมารับแล้วไม่พูดโทรกลับไปกลายเป็นฝากเสียงปลายสายเนาะ
อืม เป็นอย่างงี้ทั้งหมด สามสิบห้า รอบ
ในสิบสองชั่วโมงทั้งคืนนั้นน่ะครอบครัวของชาลส์ครับได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับ
ครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยว่าเฮ้ย ชาวโทรมา
อืม
คุณช่วยแบบดีเทคสัญญาณได้ไหมว่ามือถืออยู่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเจอมือถือแปลว่าเจอชาลส์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
พวกเขาช่วยเหลือกันหลายครั้งมากพยายามใช้สัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ในการตามหามันก็ยากเนาะอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าชาลส์อยู่ตรงไหนเพราะมันดูยากอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ครอบครัวแล้วก็แฟนของชาลส์ครับก็ไม่ไม่ค่อยไว้วางใจเจ้าหน้าที่หน้างานเท่าไหร่เราคุยว่าอารมณ์แบบไม่เชื่อหรอก
อืม
คือโทรมาแล้วแปลว่าต้องเจอสิอะไรเงี้ย
ซึ่งก็เราก็ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ เจ้าหน้าที่เองก็พยายามหาแล้วแต่ว่าทางครอบครัวเนี่ยก็มีหลักฐานยืนยันว่า
ใช่ใช่ โทรมาจริงๆ
ก็ชาลส์โทรมาแปลว่าเขายังมีชีวิตอยู่
ครอบครัวแล้วก็แฟนของชาลส์เลยติดต่อไปยังโรงพยาบาลต่างๆในเมือง
ครับ
ว่าเฮ้ยโรงพยาบาลคุณน่ะได้รับตัวชาลส์ไปรักษาไหม
อืม
ซึ่งพอพยาบาลตรวจเช็คข้อมูลปุ๊บก็ยืนยันได้ว่าไม่มีการส่งตัวชาลส์มายังโรงพยาบาลเว้ย
ครับ
ครอบครัวยังโทรกลับไปหาเจ้าหน้าที่หลายครั้งมากๆว่าเฮ้ยคุณมั่นใจแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้คุณแบบกู้ซากออกมาแล้วเจอผู้รอดชีวิตอ่ะ
อืม
คุณไม่มีชาวเลยใช่ไหม ทุกคนก็ตอบแบบมั่นใจว่าเออไม่มีเรายืนยันได้ว่าเราไม่เจอชาวเลยครับ
ครับ
เสียงจากโทรศัพท์ยศมันก็ถูกโทรออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับอย่างที่เราบอกไป ก่อนที่จำนวนสายมันจะเริ่มค่อยๆลดน้อยลงในช่วงประมาณตีสาม
อืม
แปลว่าตั้งแต่สี่โมงถึงตีสามอ่ะไม่หยุดโทรเลยอ่ะ
อืม
แต่เสียงมันเริ่มค่อยๆหายไปในช่วงตีสามแล้วก็เงียบไปครับ หลังจากนั้นไม่นานเราคิดว่าไม่เกินสองชั่วโมงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็สามารถยืนยันได้ว่าโอเคเขากู้ซากแล้วเจอชาลส์แล้วแล้วก็ ชาลส์เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
ไอการค้นหาผู้รอดชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นอย่างที่เราบอกไปว่ามันหายากอย่างแรกคือต้องค่อยๆกู้ซากออกมาเพราะว่าการรีบอะไรบางอย่างไปอ่ะมันทำให้ซากบางซากมันสามารถหล่นทับลงมาหนักเดิมหนักกว่าเดิมได้นึกออกปะเพราะฉะนั้นมันต้องแบบเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปซึ่งทุกคนเข้าใจเจ้าหน้าที่ไว้
อืม
สุดท้ายแล้วอ่ะ พอเขานำร่างชาวออกมาแล้วยืนยันได้ว่าชาวเสียชีวิตแล้วก็มีการนำเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์มาตรวจสอบศพของชาวต่อเนาะ ตัวนี้สนใจมากคือว่าพวกเขาบอกว่าจากการชันสูตรดูศพแล้วเนี่ย เป็นไปได้สูงเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าชาวน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนที่รถไฟชนกันแล้วเว้ย
อืม
คือร่างกายเขามีร่องของการแบบฉีกขาดแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ไปแล้วว่าถ้าชาวเสียชีวิตตั้งแต่วินาทีแรกๆที่รถไฟชนกันน่ะ
อืม
แล้วใครโทรมาวะ
อืม
หลังจากนี้ครับก็มีการตรวจสอบเบอร์เนาะเชื่อไหมว่าเจ้าที่เอาเบอร์มือถือของพ่อแม่ลูกแล้วก็แฟนชาวไป มันมีคนโทรเข้ามาจริงๆเว้ยจดแล้วเป็นเบอร์ชาวที่โทรหาพวกเขาจริงๆเว้ย
อืม ก็คือมี record
ชัดเจนว่าชาวโทรหาจริงๆ
เออ
แต่เป็นไปได้ไงเมื่อชาวเสียชีวิตไปแล้วอะ
อืม
ปริศนาอีกข้อนึงคือว่า นอกจากเรื่องที่ชาวเสียชีวิตไปก่อนที่จะมีคนโทรมาแล้วเนี่ย ท่ามกลางคำยืนยันจากเจ้าหน้าที่ว่าชาวเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยครับ เจ้าหน้าที่ได้ค้นหาซาก เกือบเป็นสัปดาห์เนาะ จนถึงขั้นยุติการค้นหาแล้วเชื่อไหมว่ายศว่าตั้งแต่ค้นหาวันแรกถึงสุดท้ายอ่ะ พวกเขายังไม่เจอเลยว่ามือถือชาวอยู่ไหน
อืม
แปลว่ามือถือก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อืม
แล้วโทรมาได้ยังไงก็ไม่มีใครรู้
ครับ
จบแบบนี้แหละ
นี่มันเรื่องผีแล้วพี่ทัน คือผมไม่มีทฤษฎีอื่นเลยว่ะ แต่เอาเป็นว่าเรื่องราวของเขาน่าสงสาร คือมันมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความสะเพร่าของคน
ใช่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  ซึ่ง เหตุการณ์เนี่ยครับมีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดยี่สิบห้าราย
ครับ
บาดเจ็บหนึ่งร้อยสามสิบห้ารายก็เป็นเหตุการณ์ที่ รุนแรงใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเกี่ยวกับรถไฟชนกันน่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าฟังแบบเผินๆแล้วแบบ เราจะหาคำแบบไหนมาอธิบายเรื่องนี้ได้วะ
พยายามนึกอยู่
มันมีไหม
เพราะว่ามันมีจุดตะหงิดหลายจุดเนาะว่า
อ่าเช่นเช่นเช่น
ทำไมถึงโทรมาได้และโทรกลับไม่ได้
ใช่
เออ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นที่สัญญาณเครือข่ายหรือเปล่า
แล้วโทรมาแค่คนใกล้ชิดคนรักแล้วก็ครอบครัวแล้วพ่อแม่ลูก
เออเออ ซึ่งผมมาคิดว่า ไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบของ ระบบขอความช่วยเหลือของโทรศัพท์รุ่นนั้นหรือเปล่า ที่จะโทรหาคนที่โทร
เออ
recently บ่อย
เป็นไปได้
เป็นการแบบขอความช่วยเหลือ แต่ว่าโทรกลับไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบ policy ระบบปฏิบัติการอะไรเงี้ยหรือเปล่านะ
แต่เรื่องนี้ยืนยันได้ว่าตัวเจ้าของมือถือยืนยันว่าแบบไม่มีระบบนี้ไว้
เออ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ
แล้วทำไมต้องเป็นคนกลุ่มนี้อ่ะใช่ไหมมันมีทฤษฎีอยู่ว่า
อืม
ประมาณแบบที่ยศเล่าแหละว่าหรือว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสัญญาณมือถือหรือว่า error ในเชิง โทรคมนาคมได้ไหมนะ
เออ เพราะว่ามันเกิดความวุ่นวายในตรงนั้น มันอาจจะส่งผลต่อสัญญาณหรือเปล่า
คือในเชิงเทคนิคเนี่ยมันมีศัพท์คำว่า ghost calling ด้วย
อ่า
ghost ที่ไม่ใช่แปลว่าผีนะคือแบบมันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบเดี๋ยวเราอยู่บ้านแล้วมีคนเข้ามาแล้วไม่พูดอะไรอ่ะ
อืม
โทรกลับไปก็ไม่ติดอ่ะอันนี้คือ ghost calling คือแบบมันเกิด error ในการสื่อสารในเชิงสัญญาณไปแต่ว่า
ครับ
สมมุติว่าโอเคมันมี error อะไรบางอย่างที่ทำให้มันโทรออกอ่ะทำไมต้องโทรออกหาคนเหล่านี้อ่ะ
อืม
แล้วคนอื่นในละแวกเดียวกันไม่มีปรากฏการณ์แบบนี้เลยมีชาวแค่คนเดียวอ่ะยศ
อืม
ใช่ไหม
อืม
หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่า หรือว่าสัญญาณมือถือมันมันไปปิงอ่ะปิงเข้ากับมือถือชาวพอดีนะมันเลยโทรออกได้
อืม
ก็ไม่แน่ใจ อีกทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่ามันเป็นไปได้ไหมนะว่าชาวจะ save เบอร์เหล่านี้ไว้ใน favorite
อืม
เอาไว้แหละ
อ่า
แล้ว ไม่แน่ใจว่ามือถืออ่ะตอนมันอยู่ใต้ซากมันโดนอะไรหล่นทับหรือเปล่า
อืม
ทำให้มันไปกดโดนปุ่มนั้น แล้วก็โทรออก เรื่อยๆไปหาคนเหล่านั้นด้วย ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า เพราะว่ามือถือมันยังหาไม่เจอไง
อ่า เออ
ที่ที่สามคือว่าหรือมันคือ prank call วะ
อือฮึ
คืออาจจะมีคนไปเจอมือถือชาลส์ก็ได้ แล้วก็เฮ้ยรู้ว่าเอ้ยชาวแบบติดอยู่ใต้รถไฟทำไมรู้ว่าชาวติดอยู่ในใต้ซากรถไฟลองโทรแกล้งคนไหมนะอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ ทำไมทำทำไมทำไมทำไมทฤษฎีนี้
อืม
ทฤษฎีสุดท้ายเว้ยอันนี้ไม่อยากเชื่อเท่าไหร่คือมันเขาพูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติแหละ
อืม
เขาบอกว่าเขายกแนวคิดเรื่อง เอ ที ซี เคยได้ยินป่ะ
ไม่เคย
มันชื่อว่า Anomalous Telephone Contact เว้ย อธิบายแบบง่ายๆเลยคือว่าเขาเชื่อว่าวิญญาณน่ะมีคลื่นความถี่บางอย่าง
อ๋อ
ที่สามารถสื่อสารคนผ่านคลื่นวิทยุได้
อ่าฮะ
เวลาเราดูรายการล่าท้าผีเราจะใช้เครื่องแบบสัญญาณมันคือทฤษฎีแบบแบบเดียวกันนั่นแหละ
เออเออ หรือไม่ก็ The Shock ที่มีผีโทรมาจาก
feel feel นั้นคือเขาเชื่อว่าผีกับคลื่นสัญญาณมันสามารถจูนกันติด
ประมาณนั้น ครับ
เลยโทรหาได้ ชาลส์เลยตั้งใจโทรหาคนรักเพื่อบอกรักหรือเปล่านะ
อืมอืม
ประมาณนั้นสุดท้ายแล้วก็ไม่มีคำอธิบาย เลยเว้ย ตอนแรกเราอ่านเรื่องเนี้ยเราคิดว่ามัน fake news ป่าวะ
อืม
คือแบบมัน มันจะหาคำอธิบายไหนมาได้อะ
อืม
แต่พอเช็คข่าวแล้วจะมีมันจะมีเว็บไซต์ที่เป็น fact check ยศอย่างอันนึงชื่อ Snob เนาะ Snob คือเว็บไซต์ที่แบบคอยเช็คว่าไอ้ข่าวเนี่ย
ครับ อืม
true or false
เราได้ใช้ประโยชน์อยู่บ่อยๆนะ
Snob บอกว่าข่าวเนี่ย true เว้ย
อืม
ขนาดเว็บ fact check ยังบอกเลยว่าเรื่องที่ชาวโทรหาคนน่ะเป็นเรื่องจริงอ่ะ
อืม
แต่เราคำอธิบายแบบไหนวะ เราว่าเราอ่านรายการมาสองร้อยกว่าตอนเรายังเป็นนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เราแบบ
อืม
อธิบายยังไงดีวะ
อืม
ไม่ได้เว้ย ก็ต้องจบแบบนี้แหละ
ก็เป็นเรื่องลึกลับไป เราไม่รู้จะจัดนิยามเป็นแบบไหนนะ
แล้วสุดท้ายแล้วอย่างที่ยศบอกว่ามันก็เป็นโศกนาฏกรรมที่มันก็น่าจะปวดแหละ
ครับ
มัน โอเคแหละเราอาจจะสามารถมองในเชิงความผิดตัวบุคคลได้นะวิศวกรบนรถไฟครับเขาเล่นมือถือ
อืม อืม
แต่มันก็มีรายงานข่าวในเวลาต่อมาว่าคนนี้ก็ทำงานเกินกะไปแล้วนะ
อ๋อ
ไม่ถูกบังคับไม่ทำงานเลยกะที่เขาควรจะได้พักอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ ก็พูดได้เชิงนโยบายและเชิงตัวบุคคลแหละประมาณนี้ครับเรื่องของเรา
ครับผม โอเคครับ ก็หลากรสชาตินะ
เขาจะด่าเราไหมว่ามันเป็น unsolved ทั้งสองเรื่องเลย
หลังๆพี่ก็ unsolved บ่อย พี่รู้ตัวไหมว่าพี่ก็ unsolved บ่อย ผมไม่ได้เล่า unsolved นานแล้ว ก็เลยเอากลับมาบ้าง แต่ก็ไม่คิดว่าพี่จะเอา
ครับ
unsolved มาชนเหมือนกัน
ครับถ้าใครมีทฤษฎีก็มาแลกเปลี่ยนในคอมเมนต์ได้
ได้ครับผม เออ แต่ผมก็รู้สึกว่า อย่างที่บอกไปตอนต้นเลย คือ เรื่องของเสียงปลายสาย การโทรมา
อืม
การโทรเข้ามา
อืม
มัน มันลึกลับนะ
ใช่ใช่
เราคุยกับใครอยู่ หรือว่าเรารับสายใครอยู่เนี่ย บางทีเราก็ไม่รู้เลยเหมือนกัน
เช่นโทรมาบอกว่าทานพี่ไม่สบายใจ
อ่า อันนั้น อันนั้นน่ากลัว อันนั้นน่ากลัว แต่ว่าเดี๋ยวเราลองสิ่งที่เราปูไว้ตอนต้นไหมครับว่า ถ้าเราโทรหาพี่โจ้
โทรไปปลายสายแล้วว่าเขาจะพูดกับเราว่าอะไร
อ่า ทุกคนรอแป๊บนึงนะ
ตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศนะ
ใช่ ไม่ไม่
เขา
ไม่ ไม่ได้
อ๋อเหรอ
เออ โทรไม่ได้
เขาจะรับเราปะ
นี่นะครับ โทรหาพี่โจ้นะครับ
ไม่รับว่ะ ไม่รับด้วยนะ ผมให้อีกสองตืดอ่ะ
แต่เมื่อกี้เขายังอยู่ข้างหน้าห้องอัดอยู่เลยนะ
กูประชุมอยู่
อ๋อ ขอโทษครับ
คือเวลาเขาไม่รับโทรศัพท์เนี่ยมันแปลว่าอะไรได้บ้าง
ประชุมอยู่ไง
โอเคโอเคโอเค
โอเค งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ติดตามรายการ Untitled Case ของเราทั้งสองคนได้ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ